นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ปาณาติปาตา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยะมัชฌะปมาทัฏฐานา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌะปมาทัฏฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อิมานิปัญจสิกขาปทานิสีเรนะสุขติยันติ สีเรนะโภคสัมปทา สีเรนะนิพุติยันติตัสมาสีรังวิโส ทะเย
ครับวันนี้เป็นงานรื่นเริงเบิกบาน สงกรานต์นะครับณวัดพระอินทรวิหาร
นะโมตัสสะ
ตอนนี้มีการเจริญพุทธมนต์นะครับ
ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุท ธัสสะนะโม ตัส สะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุท ธัสสะนะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุท ธัสสะ อิติปิโส ภะคะวะอะระหังสัมมาสัมพุท เวชาจรณสัมปันโนสุขโตโรกวิทูอนุตตรโรปุริสธรรมสารติสัทธาเทวมนุสานังพุทโธภะคะวะติสวะ ภะคะวตาธัมโมสันเทธิโก อาการิโกเอหิปัสสิโกโอปัญญิโกปัจจตังเวทิตาโพวินโยเหติสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ โนภะคะวะโตสาวกสังโฆ ยะปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ เมียจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ ปัญจตาริปุริสยุคานิหัตถปุริสปุคราเอสภะคะวะโตสาวกสัง โฆ นายโยปาหุนายโย กินายโยอัญจริกรณิโยอนุตตรังปุญญาเอตังโลกัสสันติ ภาหุงสหสมาภินิมิตสาวุทานตังเกียเมภรัง รัสเสนมารันทานาทิธรรมวิธินาจิตวามุนิโททานเตชะสาภวตุเตช ยมังคลานิมาราธิเรกมภิโยจิตสาภรันติโครามปนารวกมา กมะขะตยาขังขันเตสุตันตวิธินาจิตวามุนินโตตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานินา วิเรก อติมานะโพตัง วันติธรรมสเนวสุธารุนันตังเมตังภุเสกวิธินาชิตวามุนิโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ อาหเตติพุทธเกนะสุทาทหาร มังวิสุทธิทุติเม ทิทานัญญาณ คเทนวิธินาชิตวามุนิโทตันเตจะสาภวตุเตชยมังคลานิ นครธมุตรังอิวกาภินิยาจิกายทุตวัจนังชนะกายมาเตสันเตนะโสมวิธินาจิตวามุนิโทตันเตจะสะภวตุเตชยมังคลานิ วิหายปฏิสาจักวาทะเกตุวาทะติโรปิตมานังอติอันตโพตัง จริโตจิตวามุนินโทตันเตจะสะภวตุเตชยมังคลานิปนันทพุทธคังวิพุทธังมเหติโกเตระติระพุทธเกนะมาปยันตัวเอโตปเทสวิตินาทิตวามุนิโตตันเตจะสาภวตุเตชยมังคลานิ ยะพุทธคังวิพุทธังมเหติโกเตระเทระพุทธเกนะมาปยันตัวเอโตปเทสวิธินาจิตวามุนิโตตันเตจะสาภวตุเตชยมังคลานิ ติกุชเตนะสุทธาหาทังพระมังวิสุทธิสุติเมภิปกาภิธานังญาณ ปเทนวิธินาจิตวามุนิโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ ทัชยมังคลาปะกตาทาโยวาจโนทินทิเนสรเตมะกันเยหิตวานเนกวิวิธานิจุปะทวานิโมขังสุขังอธิกเมย ปัญโย ชยาสนากตาพุทธาเจตวะมารันสวาหนันจตุสัจจันสพังและสัพเยปิวิงสุนราสภาทานหังคราทโยพุทธาอาทเวสตินายกาสเทปติ
เข้าไปด้วยอ่ะเนอะ
ไมหัง ตะเกเตมุนีสราเสเสปฏิทิ ไมหัง โพธามโมทวิโรจเนสังโฆปฏิทิโตไมหัง สัพพคุณากโรหัตเยเมอนุโรโตสาเรียปุตโตจะทาคิเนโกธาโยปิติภาคัสมิง ตาโนจวามะเกทะกิเนสวเน ไมหังอาสุ กันทราหุโรคาสโปจะมหานาโมอุปาโสวามโสทะเกเตสโสเปติภะคัสมิง โยวะปะปังคโรนิสิโนสิริสะปันโนโสเพโตมุนิปุขโวกุมารคาสโปเทโรมเห
เข้าเข้าไหนที่เข้าไหนที่เข้าไหนเหรอ
ทะโกโสไมหังวัฒเนเนจังปฏิทาสิคุณากโร โนอังคุริมาโรจะอุปาเรจันตสิวเรเทราปัญจอิเมจาตา นราเทติระคามมเสสาสี ติมหาเถรา สาวกาเอเตเสติมหาเถระ ตะวันโตจิโตรสาจรันตาเตระเตเทนะอังคมะเทสุสันติตารัตนังปุระโตอาสิ กิเนเมตสวตกังคชาปังปัจจโตอาสิ เมอังคุริมารกังขันตโกระปริตัญจะอาตานาติยสุตกังอากา อาสิเสสาปาการสันติตาจินานา นาวรสะโยตาสาตาปาการรังคตาวาตปิตาทิสันทาตาภาหิระจันตุปัทวาอเสสาวินยังยันตุอนันตจินเตจะสาวสโตเมสกิเตนะสถาสัมพุทธปะจเรกินปัญจรมาจามิวิหาระตังมหิตเรสถาปาเรตุมันสะเทเตมหาปุริสสภาอิเจวมันโตสุขุโตสุลาโคจินานุภาเวนะจิตุปะทโวธรรมานุภาเวนะจิตาริสังโฆสังฆานุภา ตรายโยสัทธามานุภาวปาริโตจรามิจินปะจเร ติมหาการุณิโกนาโถหิตายสาภปานินางปุเรตวาปารมีสาภาปา สัมโพธิ เอเตนะสัจวาเจนะโหตุเตชยมังคลัง โพธิยาโมเรสากยานะนันทิวาทโนเอวะตวังวิชโยโหหิชยาสุชยมะคะเรอปราชิตปัลลังเกสิเสปนวิโปคะเรอภิเสเกสะภะพุทธานังอาคาปะโตปะโมตติสุนังขัน สุปาปาตังสุโหติตังสุขโนสุโมโหโตจะสุเยตังพระมจาริสุปทากินังกายกัมมังวาจากัมมังปทากินังปทากินังมโนกัมมังวเนเตเตปทากินาปทากินานิกตวานรหันตาเทปทากิเนภวตุสัพพมัง ปันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสทธาโสทิภวันตุเตภวตุสัพ ราคันตุสัพพเทวตาสัพพ มานุภาเวนัสทธาโส ภวันตุเตภวตุสัพพมังครังลาคันตุสัพพเทวตาสัพพ สังฆา นุภาเวนัสทธาโส ทิภวันตุเต
เดี๋ยวเจ้าหน้าที่เอาเคลียร์พื้นที่แล้วตั้งไทยธรรมหรือให้กล่าวคำถวายสังฆทาน อาตทิพย์ไปไหนคุณบัณฑิตช่วยเคลียร์พื้นที่หน่อยตั้งไทยธรรม ด้านหน้าพระสงฆ์ บาท แล้วก็ไทยธรรม วางจะได้
ครับขณะนี้ท่านกำลังชม
กล่าวคำถวายสังฆทาน
งาน สงกรานต์นะครับรื่นเริงสงกรานต์เบิกบาน ทั่วพระนครนะครับ วันนี้ณวัดอินทรวิหารพระอารามหลวงแขวงบางขุนนนท์เขตพระนครกรุงเทพมหานครนะครับวันนี้ก็มีงานตั้งแต่ เวลานี้แปดนาฬิกากว่าจนถึง สิบเจ็ดนาฬิกานะครับขอเชิญมาร่วมงานกันนะครับที่วัดอินทรวิหารพระอารามหลวงแขวงบางขุนพรหมเขตพระนครกรุงเทพมหานครกันนะครับ
วางไทยธรรมเดี๋ยวกล่าวคำถวายสังฆทานแล้วเราจะได้ประเคนไทยธรรมเนาะ
ครับวันนี้ก็ในช่วงเช้าก็มีการเจริญพุทธมนต์นะครับเพื่อเป็นสิริมงคล โดยพระเดชพระคุณพระโสภณธรรมวงศ์ด็อกเตอร์นะครับ เจ้าวาดเจ้าคุณน้อยเจ้าวัดวัดอินทรวิหารพระอารามหลวงแขวงบางขุนพรหมเขตพระนครกรุงเทพมหานครนะครับโดยมี ผู้อำนวยการเขตพระนครมาเป็นประธานฝ่ายฆราวาสและมีสาธุชนนะครับใส่เสื้อลายดอก
เดี๋ยวตั้งนะโมสามจบพร้อมกันกล่าวคำถวายสังฆทานนะครับ
มาร่วมงานในงานสงกรานต์วันนี้นะครับ ช่วงต่อไปก็เป็นการถวายสังฆทานนะครับ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 อิมานิมยังพันเต สังฆทานานิ
สังฆทานานิ
สัปปริวารานิ ภิกขุสังฆัสสะ โอโนชยามะ สาธุโนพันเต ภิกขุสังโฆ อิมานิ สังฆทานานิ สัปปริวารานิ ปฏิคันหาโต
การหาตุ
อัมหากัง ทีฆารตัง
อาตัง
หิตายะ
อิตายะ
สุขายะ
สุขายะ
สาธุ
ครับต่อไปก็ขอเรียนเชิญผอ.เขตพระนครนะครับนายโกศลสิงหนาถประเคนไตรยธรรมรูปที่หนึ่ง แล้วก็รองเลขานุการสำนักงานกองทัพบกรูปที่สอง แล้วสสประเมศพิทยารังสรรค์รูปที่สาม ประธานสภาวัฒนธรรมเขตพระนคร รูปที่สี่ นายปิยบุตรหรือว่ายาไส้รูปที่ห้านะแล้วก็พลโทหญิงสิริยาจารุวัฒน์รูปที่หก คุณลุงนภาจติยมณีกุลรูปที่เจ็ด ดรสุนันทานิตยประภารูปที่แปดคุณอภิสราศรีรพัฒน์รูปที่เก้านะครับ ขอเรียนเชิญทั้งเก้าท่าน
โดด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 
จะตั้งใจกรวดน้ำรับพรแล้วก็จะเสร็จพิธีสงฆ์
โยมตั้งใจ นะกรวดน้ำนะรับพรกัน เนื่องในโอกาสที่ท่านทั้งหลายนั้นนะจะได้นะผลัดเปลี่ยนวันนะเวลาไปตามจันทรคตินะทางสงกรานต์เราเพราะฉะนั้นในวันนี้นะเป็นวันเริ่มต้นนะของการเคลื่อนย้ายนะใกล้วันเคลื่อนย้ายวันเคลื่อนย้ายตั้งแต่วันที่สิบสอง สิบสามเต็มดวง เพราะฉะนั้นวันนี้ก็ขอท่านทั้งหลายจงนะโปรดตั้งใจนะกรวดน้ำอโหสิกรรมแล้วก็ให้สัตว์ทั้งปวงทั้งหลายและเจ้ากรรมนายเวรของเรานั้นอโหสิกรรมของเราเมื่อขึ้นหรือเคลื่อนย้ายแห่งวันปีใหม่ไปแล้วความทุกข์ความโศกนะความไม่มีโรคไม่มีภัยนะก็จะได้จากไปจากเรานะขอเจริญพร ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาครัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิจิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิจตุสัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนรโสยะถา มณิโชติรโส ยะถา วิวัจจันตุสัพพะโร โค วินาศตุมาภวัตวันตรายโย สุขิเทียงคายยุโกภวสัพพิติโยวิวัจจันตุสัพพะโรโควินาศตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขิ ยุโกภวะ พิติโยวิวัจจันตุสัพพะโรโควินาศตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขิเทียงคายยุโกภวะ ตนะเสเรสเนจังวุธาปจายิโนจัตตารโอธรรมาวัน ยุวันโนสุขัง ภาราสัพพพุทธานุภาเวนะสัพพะธัมมานุภาเวนะสัพพะสังฆานุภาเวนะพุทธรัตนังธัมมรัตนังสังฆรัตนังเทนังรัตนานังอนุภาเวนะจตุราเสียปิสหัสธัมมาคันธานุภาเวนะตกาทยานุภาเวนะนะสาวกานุภาเวนะ เพเตโรคาสาเพเตพยา สัพเพเต อันตรายาสัพเพเตอุปัทวาสัพเพเตทุนนิเมตาสัพเพเตอวมังครังวินาสันตุอายุวัฏโกธนวัฏโก ริวัฏโกยสวัฏโกปรวัฏโกวันนวัฏโกสุขวัฏโกโหตุสัพพทาทุกขโรคพยาเวราโสกาสาตุจุปัทวาอเนกาอันตรายาปิวินาศสันตุจเตชะสาชยเสถิธนังราพังโสทิภาคยังสุขังพรังสิริอายุจวันโนจะโพธังวุ จยสวาสตวาสาจะอายุจะเทียวสิเทียภวันตุเตภวตุสาภมังครังราคันตุสาภเทวตาสาภ ธานุภาเวนัสทธาโส ภวันตุเตภวตุสาภมังครังราคันตุสาภเทวตาสาภ ธรรมานุภาเวนัสทธาโสทิภวันตุเตภวตุสาภมังครังราคันตุสาภเทวตาสาภสังฆา นุภาเวนัสทธาโสทิภวันตุเต
ตั้งใจกราบพระว่าพร้อมกันนะครับ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนัมสสา มิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ ก็เป็นอันเสร็จพิธีสงฆ์ในช่วงเช้านะ นี่ก็คณะทีมงานจะใช้เครื่องเสียงอะไรก็เชิญนะที่จะได้เริ่มพิธีกันในเวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีใช่ไหมขบวนแห่บุพชาติรถจอดอยู่ในโรงเรียนนะ ใครที่ยังไม่ลงทะเบียนก็มาลงทะเบียนได้นะตอนนี้นะ เสร็จพิธีสงฆ์แล้วนะ ลุกพักผ่อนได้ตามอัธยาศัยนะ เปิดเพลงสงกรานต์รื่นเริงนะ